สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามเราตั้งแต่วันที่เราหาหอเดินทางหาหอกันนะคะ ตอนนี้เราได้หอกันแล้วนะคะ อยู่ห่างจากเพื่อนไปประมาณห้ากิโลนะคะ อยู่ใกล้ๆบริษัทที่ก๊อฟจะสัมภาษณ์งานนะคะ อันนี้ก็สัมภาษณ์ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ค่ะนะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังจะย้ายของกันนะคะ พอดีเหมือนฝนจะตกกำลังขับรถย้ายของกันนะคะ กลัวพี่ๆคนไหนที่เข้ามาแล้วเป็นห่วงนะคะ เราก็เลยอยากมาอัปเดตให้ดูนะคะ วันนี้ก็คือไปหาตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะ เพิ่งได้ตอนประมาณสิบโมง แล้วก็พอดีให้พี่ที่เขาดูแลหอเคลียร์เคลียร์ที่ห้องนะคะ พอดีมันเป็นห้องเปิดใหม่นะคะ ราคาก็แอบแรงอยู่นิดนึง แต่ว่าเราก็ทนอยู่ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวหาได้ที่ถูกกว่านี้เราก็ค่อยย้ายกันนะคะนี่นะคะ แบบมืดมากนะคะ ตอนนี้นะก็คือเหมือนฝนจะตกลมแรงมากเลยนะคะ เราก็เลยต้องรีบ รีบไปกัน กลัวว่าเดี๋ยวจะลงของไม่ทันนะคะ ลมแห้งค่ะ นี่นะคะ บริษัท แอล จี อยู่ตรงนี้ นี่แหละของเราจะตรงไปนี่นะคะ เข้าไปในนิคมนิดหน่อยได้ได้ปะอืมนิ่งกลางค่ะไฟแดงต้องเข้าแล้วมึงนี้นะกำลังเดินทางกันไปนะ มันเป็นหอสร้างใหม่นะคะ เพิ่งเสร็จ ก็ดีอยู่นะคะ ถามว่ามันก็ได้อยู่ <coughs> แต่อยู่ไกลออกไปอีกนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็เดินทางกันได้ รถน่าจะไม่ติดนะคะ แถวที่แบงค์อยู่ เดินทางกันสะดวก น่าจะเงียบสงบดี ป้าเจ้าของหอก็ใจดีนะคะ มืดมากเลยนะคะ ฝนจะตกแล้ว
โอ้ยตกแล้วหยิบแล้วนี่
งีบแล้วบ่อ๋อ
หน้ากระจกเปียกแล้ว เม็ดหนึ่ง
<laughs> ฝนตกแล้วเรียบร้อย โอ้ย
มีคำสั่งซื้อบ่เนาะ
ลงลงของก่อนจ้ะเนาะ <coughs> มาเมดก่อนบักง่ายหนึ่ง แล้วสั่งน้ำถังกินเอา
ตรงก่อนเลยเนาะตรงนี้เนาะ
หึ
มันตรงไปก่อนมาเลี้ยวก่อน
เลี้ยวเลยนี่
เลี้ยวเลยเหรอบ่แม่นตรงเหรอ ไม่มองนี่ตรงไปก่อนบ่
บอเลี้ยวเลี้ยว
หรือเลี้ยวเลย
เลี้ยวเลย
เลี้ยวเลยติ
แม่นเลี้ยวเลยก็ไปพูไปเขาไฟฟ้า
บ่แม่น บ่แม่นตรงไปแล้วก็ไปเลี้ยวข้างหน้าบ่
<coughs>
หน้าทางตะวันออกเฉียงใต้แล้วกลับรถ
หืม
ขับต่อไปอีกสองกิโลเมตร
อ๋อเขาในนั้น เขาในหมองซอย แบงก์กับก๊อฟนะคะ ขอตัวขับรถแล้วไปเอาของลงก่อนนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้พี่ๆดูนะคะว่า หอเป็นยังไงใหญ่กว้างปลอดภัยไหมนะคะ กลัวพี่ๆเป็นห่วงกันทุกคนเลยนะคะ กลัวแม่และก็ พี่เบียร์นะคะ เป็นห่วงว่าโทรถามตลอดเลยว่าวันนี้เงียบหายไปเลยนะคะ เพราะว่า ยุ่งๆนะคะ พอดี โทรศัพท์ก็ต้องใช้สัมภาษณ์งานเหมือนสมัครงาน แล้วก็โทรหาหอด้วยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้เราสองคนนะคะ ขอบคุณค่ะ